พลังที่เป็นขั้วตรงข้ามกับพลังแห่งทูตสวรรค์ โดยเป็นพลังทูตสวรรค์ที่พลิกผันเข้าสู่ความมืดที่พลังนี้มีทั้งความร้ายกาจทรงพลังและยากที่จะควบคุม พลังแห่งความมืดที่สามารถทำลายล้างโลกได้ พลังแห่งจอมาร สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับกับซีรีส์ของ Date A Live พิชิตรักพิทักษ์โลกนั่นเองครับ จากครั้งที่แล้วผมทำคลิปนะครับเกี่ยวกับพลังทูตสวรรค์ไปแล้วเนาะเดี๋ยวในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำในขั้วตรงข้าม ก็คือพลังแห่งจอมารหรือว่าพลังของราชาปีศาจนั่นแหละครับ โดยพลังนี้นะครับก็มีการกล่าวถึงแล้วก็มีการเปิดเผยให้เราเห็นบ้างบางส่วน ที่เราจะสามารถสังเกตได้นะครับในตลอดทั้งซีรีส์ของ Date A Live เลย ก็เพื่อทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับพลังแห่งจอมารเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของพลังนี้กันเลยครับ จอมารเป็นรูปแบบพลิกผันของทูตสวรรค์ โดยมันจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับทูตสวรรค์ที่เป็นด้านตรงข้ามเลย แต่ว่าจะมีสีที่แตกต่างกัน แล้วก็มีการออกแบบนะครับที่มีการเปลี่ยนไป ในแง่ของการใช้งานแล้ว พลังของจอมารมักจะเหนือกว่าพลังทูตสวรรค์นะครับในแง่ของพลังดิบ มีการอธิบายว่าพลังแห่งจอมารนี้มีความน่ากลัวมากๆ ที่ความน่ากลัวนี้ไม่สามารถสัมผัสได้เลยนะครับจากพลังแห่งทูตสวรรค์ จากตัวอย่างของโทกะแล้วก็โอริกามิ ในตอนที่ทั้งสองคนนะครับอยู่ในร่างของจอมาร มีการระบุไว้ว่าพลังของโทกะแล้วก็โอริกามินั้น มีความสูงมากๆเลย ซึ่งมีทั้งความทรงพลังและน่าหวาดกลัวนะครับที่แผ่ออกมา แต่อย่างไรก็ตามอำนาจพลังแห่งจอมารนั้น พลังนี้มันอยู่เหนือขอบเขตสติปัญญาของมนุษย์ไปแล้ว เพราะมันถูกอธิบายว่าพลังแห่งจอมารนั้นนะครับเป็นพลังต้องห้าม ซึ่งเกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ไปแล้ว ถ้าเป็นบุคคลนะครับที่มีความสามารถในการรองรับพลังแห่งจอมารหรือว่าไม่มีสิ่งนำทางนะครับในการใช้พลัง หรือแม้กระทั่งไม่มีเงื่อนไขนะครับในการใช้พลังจอมารบุคคลคนนั้นนะครับก็อาจจะสูญเสียจิตใจ จิตใจอาจจะพังทลายลงไปเลยก็ได้นะครับเมื่อใช้พลังแห่งจอมาร แม้กระทั่งตัวของชิโดแม้ว่าชิโดจะมีประสบการณ์นะครับในการใช้ทูตสวรรค์หลายตน แต่ชิโดก็เคยบอกว่า ถ้าหากไม่ใช่เพราะเสียงดาบนะครับในการนำทางเขา ตัวเขาจิตใจอาจจะพังทลายลงไปเลยก็ได้ จากการกวัดแกว่งดาบนะครับที่มีพลังแห่งจอมารเพียงแค่ครั้งเดียว มันก็เลยเป็นพลังที่ถึงแม้จะแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าค่อนข้างอันตรายพอสมควรเลย แต่ว่าก็จะมีในกรณีของไอแซคเวสคอตครับที่เขามีความทนทาน แล้วก็สามารถรองรับพลังของจอมารได้ ที่ไอแซคนั้นสามารถรองรับเบลเซบับได้อย่างง่ายดายและร่างกายของเขานะครับยังสามารถรองรับพลังจอมารอื่นๆได้อีกด้วย แต่ในเรื่องของพลังจอมมารนั้น ถึงแม้ว่าร่างกายนะครับจะมีความพิเศษแค่ไหน แต่ว่ามันก็จะมีขีดจำกัดนะครับในการรองรับพลังแห่งจอมมารอยู่นั่นเอง ไม่ใช่ว่าจะรับก็รับนะครับจะเพิ่มก็เพิ่มนั่นเอง ในแง่ของความสามารถของพลังจอมารพลังจอมมารนั้นมักจะแบ่งปันพื้นฐานเดียวกันนะครับกับด้านตรงข้ามของพวกมัน อย่างเช่น Nahema แล้วก็ซันดราฟอน ทั้งสองจะมีรูปแบบเป็นดาบเหมือนกัน ที่เป็นดาบที่มีพลังในการฟัน การตัด และพลังทำลายล้างที่มหาศาล แล้วก็มีพลังในการตัดผ่านแนวคิด อย่างเมตาทอนแล้วก็ซาตาน ทั้งสองพลังก็จะมีรูปแบบเป็นมงกุฎเหมือนกัน แล้วก็สามารถยิงลำแสงพลังงานออกมาได้นะครับเหมือนเหมือนกันเลย แต่ว่าลำแสงของซาตานนั้นนะครับจะเป็นสีดำแล้วก็มีความเข้มกว่าแค่นั้นเอง แล้วก็ในทำนองเดียวกันนะครับอย่างเบลเซบับแล้วก็ราซีเอล เบลเซบับก็จะรักษาความสามารถของราซีเอลเอาไว้ ทั้งความสามารถในการค้นหาข้อมูลใดๆก็ได้ตามอิสระ แล้วก็พลังในการล่วงรู้ทุกอย่างนะครับตามแบบฉบับของราซีเอลเลย ส่วนมากแล้วความสามารถของจอมมารเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ แต่ถึงแม้ผมจะพูดไปอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อยกเว้นเดียวนะครับสำหรับกฎข้อนี้ ก็คือในกรณีของลูกิฟูกุสนะครับของ White Queen เพราะในกรณีของซับคีเอลแล้วจะเป็นพลังนะครับในการควบคุมเวลา แต่ลูกิฟูกุสหรือว่า Lucifugus นั้นจะเป็นพลังจอมมารที่ควบคุมพื้นที่แทนครับ นี่ก็เป็นในเรื่องของความสามารถนะครับของพลังจอมมาร ต่อมาเรามาดูรายชื่อต่างๆของจอมมารกันนะครับผมว่าเป็นของใครยังไงมีความสามารถประมาณไหนบ้างครับ มาเริ่มจาก Nahema ของเทนกะหรือว่าโทกะในร่างพลิกผัน จอมมาร Nahema อยู่ในรูปแบบของดาบและบัลลังก์โดยจัดได้ว่าเป็นพลังนะครับระดับ Double S ด้วยความที่ Nahema นะครับเป็นด้านตรงข้ามกับซันดราฟอน ทั้งในส่วนของบัลลังก์แล้วก็ดาบเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับซันดราฟอน แต่ว่าก็จะมีสีนะครับที่จะไปในทางของโทนดำแล้วก็โทนสีแดง และ Nahema จะมาพร้อมกับดาบท่าไม้ตายอย่างดาบสุดท้าย Power Slave หรือสามารถเรียกได้ว่าเป็นดาบแห่งความตายที่จะเป็นการทำลายบัลลังก์ของ Nahema และเพิ่มชิ้นส่วนที่แตกสลายเป็นเสี่ยงๆนะครับให้กับดาบ การกวัดแกว่งดาบเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับมีพลังที่มากพอที่สามารถทำลายพื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองเทงกุได้อย่างง่ายดาย
我がペイバーチヘレブで。
จอมมารซาตานของโทบิอิจิ โอริกามิ จอมมารซาตานหรือว่าราชาปีศาจแห่งความอยู่รอด จอมมารซาตานจะอยู่ในรูปแบบของมงกุฎหนาม โดยจัดได้ว่าเป็นพลังระดับ Double S พลังจอมมารของโอริกามิตื่นขึ้นนะครับหลังจากที่เธอได้เผชิญหน้าแล้วก็สัมผัสกับอารมณ์เชิงลบ เมื่อเธอพบว่าเธอนี่แหละเป็นคนฆ่าพ่อแล้วก็แม่ ทำให้พลังของเธอนะครับได้มีการพลิกผันไปกลายเป็นพลังแห่งจอมมาร พลังของจอมมารซาตานนะครับก็เป็นเวอร์ชันด้านมืดเลยนะครับของพลังทูตสวรรค์ของเมตาทรอน โดยรวมแล้วก็จะมีพลังที่คล้ายคลึงกันเลย แต่ว่าจะมีเพียงสีที่เข้มกว่า จอมมารซาตานจะมีพลังในการยิงที่เพียงพอ ที่สามารถสร้างความเสียหายนะครับอย่างมหาศาลได้ แล้วก็มีการอธิบายไว้ว่าพลังซาตานของโอริกามินั้น จะมีความทรงพลังมากกว่าพลังทูตสวรรค์เมตาทรอน
サタン。
เบลเซบับของฮอนโจเนีย และ Sir Isaac Westcott จอมมารเบลเซบับหรือว่าตำราแห่งการทุจริต เบลเซบับจะมีความสามารถในการถ่ายโอนข้อมูลนะครับไปยังผู้ใช้โดยตรง ทั้งยังสามารถแบ่งปันข้อมูลให้กับผู้อื่นได้อย่างอิสระเพียงแค่แตะตัว และหนังสือปีศาจนี้ยังสามารถเรียกสิ่งมีชีวิตนะครับที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับเงามืดให้ออกมาจากหน้าหนังสือได้ และเงามืดที่เรียกออกมานั้นไม่ทำตามคำสั่งทุกอย่างนะครับของผู้ที่อัญเชิญ ส่วนความสามารถอื่นๆของเบลเซบับนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกับลาซีเอลเลย ทั้งการค้นหาข้อมูลค้นหาสิ่งที่อยากรู้
ベルゼバブ。あれは魔王の一部。
จอมมาร Lucifugus ของ White Queen จอมมาร Lucifugus หรือว่า Lucifugus หรือชื่อหนึ่งก็คือจักรพรรดิผู้บ้าคลั่ง โดยเป็นพลังจอมมารที่อยู่ในรูปแบบของนาฬิกาดาราศาสตร์ที่มาพร้อมกับดาบเซเบอร์และปืนฟินล็อก พลังของจอมมาร Lucifugus นั้นจะมีความสามารถพิเศษในการควบคุมพื้นที่ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์บางอย่างนะครับที่แตกต่างกันไปก็อยู่กับอาวุธที่ใช้ อย่างเช่นความสามารถบางอย่างก็จะถูกเปิดใช้งานด้วยดาบ แต่ในขณะเดียวกันความสามารถอื่นๆ ก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับด้วยการยิงกระสุน และที่พิเศษของ Lucifugus นะครับก็คือจะมีความสามารถที่หลายอย่างเหมือนเหมือนกับซับคีเอลของคุรุมิเลย ที่ซับคีเอลจะมีกระสุนพิเศษทั้ง สิบสอง ที่อยู่บนหน้าปัดของนาฬิกา ความสามารถต่างๆของพลังจอมมารนี้เลยจะไปในทางของราศีแล้วก็ดวงดาว อย่างเช่นราศีกันก็จะเป็นดาบนะครับที่สามารถสร้างรอยแตกในอวกาศได้ อย่างราศีกุมก็จะเป็นพลังในการรักษาเป้าหมายอย่างสมบูรณ์ อย่างเช่นราศีสิงห์ก็จะเป็นกระสุนในการติดตามที่สามารถกลืนกินพื้นที่ได้ ซึ่งจะสามารถกล่าวเลยนะครับว่าพลังของ Lucifugus เนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ พี เลย
ルキフグス。
พลังจอมมารต่อไปก็คือ จอมมารเอเทล จอมมารเบเรียล และจอมมารเคเมเทียของ Sir Isaac Westcott พลังจอมมารทั้งสามนะครับจะอยู่ในรูปแบบของดอกไม้ ต้นไม้และก็เมล็ดพืช จอมมารเอเทลหรือว่าแท่นบูชาแห่งความตาย โดยเป็นพลังจอมมารที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับไอซอฟเออร์ ที่จอมมารเอเทลจะเป็นดอกไม้ปีศาจที่สามารถปล่อยอานุภาพความมืดออกมาได้ และอานุภาพแห่งความมืดนี้ยังสามารถฆ่าใครก็ตามนะครับที่สัมผัสมันได้ทันที จอมมารเบเรียลหรือว่าคุกชั่วนิรันดร์เป็นพลังจอมมารที่อยู่ด้านตรงข้ามกับไอซอฟเป็นพลังที่อยู่ในรูปแบบของต้นไม้ปีศาจที่สามารถบิดเบือนกฎแห่งความเป็นจริงภายในขอบเขตของมันได้ จอมมารเกเมเทียซึ่งเป็นด้านตรงข้ามกับไอซ์โดยเป็นพลังจอมมารแห่งความว่างเปล่าที่ควบแน่นอยู่ในรูปแบบของเมล็ดพันธุ์ที่พลังจอมมารนี้สามารถลบใครก็ตามหรือลบสิ่งใดก็ตามนะครับตามที่ผู้ใช้ปรารถนา พลังจอมมารเกเมเทียนั้นจัดได้ว่าเป็นพลังแห่งปีศาจและถือว่าเป็นพลังภัยพิบัตินะครับที่มีความน่ากลัวมากๆนี่ก็จะเป็นรายชื่อพลังแห่งจอมมารนะครับที่ได้มีการเปิดเผยออกมาว่าเป็นของใครแล้วก็มีความสามารถยังไง แต่ว่าก็จะมีพลังจอมมารอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นจอมมารแอสทรอสที่เราจะเห็นรูปวาดนะครับในรูปแบบของการพลิกผันของน้องอยู่เนาะที่จะเป็นกระต่ายสีดำขนาดใหญ่ที่น้องโยชิโนะจะมาพร้อมกับตีนสีดำแล้วก็มีดวงตาสีแดงแล้วก็จะมาพร้อมกับกระต่ายขนาดใหญ่ที่มีความสีดำแล้วก็มีพลังในการควบคุมน้ำแข็งเหมือนเดิมแล้วก็อย่างเช่นจอมมารอันดราเมเลตนะครับของคาวยะแล้วก็ยูซุรุแต่ว่าพลังจอมมารนี้นะครับไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาให้เราได้เห็นนะครับว่ามีรูปร่างประมาณไหนบ้างแต่เราสามารถสังเกตพลังจอมมารได้นะครับในตอนที่ชิโด้นะครับถูกเอเลนตัดหัวในตอนนั้นคาวยะแล้วก็ยูซุรุนะครับก็ได้มีการพลิกผันไปแต่ว่าเราสังเกตได้แค่ในส่วนของพลังแค่นั้นเองว่าเป็นพลังพายุแห่งความมืดที่มีความรุนแรงแล้วก็มีความน่ากลัว และพลังจอมมารที่เราเกือบจะได้เห็นกันนะครับก็คือพลังจอมมารเบเฟกอร์ของน้องมุคุโร่ครับมันจะเป็นเหตุการณ์นะครับในตอนที่มุคุโร่นะครับเกือบที่จะพลิกผันหลังจากที่เธอแทงชิโด้นะครับจนแขนขาดในตอนนั้นมุคุโร่นะครับก็เกือบจะพลิกผันเป็นจอมมารแล้วแต่ว่าตัวของชิโด้นั้นเป็นการช่วยเธอไว้ได้ทันครับและเมื่อเราเรียงรายชื่อทั้งหมดนะครับของพลังจอมมารเนี่ยก็จะออกมาเป็นดังนี้ครับ Nahema ของเทนกะซาตานของโอริกามิเบลเซบับของเนีย Lucifugus ของ White Queen แอสทารอสของโยชิโนะ อัสโมดิอุสของโคโทริเบเฟกอร์ของมุคุโร่บาอัลของนัตสึมิอันดาเมเรตของคางุยะและยูซุรุจอมมารลิลิธของมิคุและจะตกท้ายด้วยจอมมารเอเทลเบเรียลและเกเมเทียของ Sir Isaac Westcott ครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลแล้วก็รายชื่อนะครับเกี่ยวกับพลังแห่งจอมมารซึ่งเป็นพลังด้านตรงข้ามกับพลังทูตสวรรค์เนาะมันก็เปรียบเสมือนกับแสงแล้วก็ความมืดนั่นแหละแต่ว่าความสามารถก็จะคล้ายๆคลึงกัน ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมส่วนเสริมนะครับที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพลังจอมมารกันนะครับส่วนเสริมเรื่องที่หนึ่งพลังจอมมารนั้นนะครับได้รับการตั้งชื่อตามปีศาจจากต้นไม้เซฟิรอสที่ชั่วร้ายหรือว่าต้นคริปพอสครับ ส่วนเสริมที่สองชื่อของจอมมารนะครับที่เป็นขั้วตรงข้ามกับทูตสวรรค์จะมีการจับคู่กันดังนี้เมตาทอนและซาตานโกริกามิลาเซียลและเบลเซบับของเนียซับกิเอลแล้วก็ Lucifugus ของคุรุมิแล้วก็ White Queen ซารากิเอลแล้วก็แอสรอสของโยชิโนะคามาเอลและอัสโมเดอุสของโคโทริมิคาเอลและเบลฟากอร์ของมุคุโร่ฮานิเอลและก็บาลของนัตสึมิลาฟาเอลและอันดราเมเรตของพี่น้องยาไมกาวิเอลและลิลิธของมิคุและตกท้ายด้วยทูตสวรรค์ซันดราฟอนกับจอมมาร Nahema นะครับของโทกะนี่ก็จะเป็นส่วนเสริมแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับของจอมมารนั่นเองก็ข้อมูลในคลิปนี้นะครับถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนที่ผมตกหล่นยังไงก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเอาจริงแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Date A Live เนี่ยก็มีหลายๆช่องนะครับที่เขาได้ทำไปก่อนแล้วซึ่งก็จะมีการนำเสนอนะครับในรูปแบบที่แตกต่างกันไปเนาะทางฝั่งของตัวผมเองเนี่ยก็จะทำในรูปแบบของตัวเองนั่นแหละซึ่งที่ผมทำซีรีส์นี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าผมชอบดูอนิเมะเรื่องนี้แล้วก็ผมอยากที่ทำแค่นั้นเองครับผมก็เลยหยิบอนิเมะเรื่องนี้มาทำดังนั้นแต่ละคนแล้วก็แต่ละช่องนะครับก็จะมีไลฟ์สไตล์แล้วก็แล้วก็ทำคลิปออกมานะครับในรูปแบบที่แตกต่างกันไปตามสไตล์ของแต่ละคนดังนั้นทุกๆคนที่ดูอยู่นะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับในการที่จะไม่สร้างความเดือดร้อนนะครับให้กับแต่ละฝ่ายเนาะก็ในคลิปนี้นะครับผมคงมีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเองแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรไปเรื่องไหนซีรีส์เรื่องอะไรหรือว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับ